สวัสดีครับอ่าวันนี้เรามาอยู่กับ ไร่สิงคโปร์นะฮะ อันนี้มา เอาพ่อค้ามาตัดให้คุณลุงเขานะคุณลุงวัยเจ็ดสิบห้า นะครับ เขาปลูกไว้ก็คือเขามาเอาพันธุ์ที่บ้านเนี่ยไป แล้วเขาก็ปลูก ก็กะว่าเขาไม่ได้ขายหรอกเขาปลูกไว้ดูเล่น แต่ทีนี้ อ้อยมันพอได้ไง เห็นไหมฮะ อ้อยมันพอได้อยู่ แล้วอ้อยช่วงอ้อยกำลังขาดด้วย เห็นแค่นี้หลายหลายพันบาทนะครับ เพื่อนๆ เห็นแค่เห็นแค่นี้หลายพันบาทนะครับ นะครับ ลุงแกกลัวล้ม ลุงก็เลยเอาดินมาเข้านะฮะ ทำไปพักไปทำไป วันนี้ทำพรุ่งนี้ไม่ทำวันนี้ทำพรุ่งนี้ไม่ทำ นี่คือเป็นเงินเท่ากับเป็นเงินก้อนของเขาเลยนะครับ เนี่ย หลายพันนะครับ นะฮะ โอเคอยู่นะครับ ลุงบอกว่าลุงแค่ใส่ปุ๋ยนะฮะ ยาไม่ได้ฉีดนะครับ เพราะว่าลุงแกไม่ไหวสะพายเครื่องไม่ไหวนะฮะ นะครับ ลุงบอกว่าได้แค่ใส่ปุ๋ย นะฮะ เพราะลุงเขาอายุเยอะแล้วเขา สะพายเครื่องฉีดยาไม่ได้ฮะ อ้อยแกสวยมากครับอ้อยแกไม่มีหนอนเลยครับ นะครับ แต่แค่ว่าไม่ได้ปอกใบแค่นั้นเอง ใบก็จะเยอะไปหน่อย มองแบบนี้เหมือนไม่ยาวแต่ยาวนะครับ ไม่ได้ปอกใบห้าหกกาบก็มีนะฮะ ดูฮะดูแกปลูกครับ ใจลุงเขาสู้มากครับ ไม่ได้ฉีดยาแต่ได้ใส่ปุ๋ยก็ยังดี นะครับ เห็นแค่นี้หลายพันนะครับ นะครับลำมาสิบสองบาทนะครับเพื่อนๆ นะครับ เนี่ยครับลำสิบสองแทบทั้งหมดเลยครับ มีแบบนี้ครับเนี่ยแบบเนี้ย แบบนี้ครับ แบบเนี้ย ลำสั้นๆเงี้ยสี่บาทเนี่ย อย่างเงี้ยสี่บาท นะครับ แล้วอย่างเงี้ย อย่างนี้ขายได้นะครับ เนี่ย เนี่ย อ้อยศอกกว่าๆนี่มัดละยี่สิบนะครับ เป็นไงครับ วัยเจ็ดสิบกว่าปีเป็นไงครับ นี่เป็นเงินก้อนของเขาเลยนะ อย่างน้อยเขาต้องได้ครับ สามพันกว่าบาทสี่พันบาทนี่เขาต้องได้แน่นอนครับ แค่นี้ครับ นะครับ ลุงแกปลูกไว้สองล็อกนะครับ นี่ล็อกแรก นะครับ นี่ล็อกสอง มาดูฮะเขาปลูกบนคะนานะครับ ปลูกบนคะนาคันรถวิ่งเนี่ยครับ เป็นไงเพื่อนๆ ลุงแกทนมากครับ เป็นไงครับ นี่อีกนะครับ เยอะนะครับเนี่ย เนี่ยเฉพาะล็อกนั้นน่ะ สามสี่พันแล้วเจอล็อกนี้อีกครับ เงินเกือบหมื่นนะครับเนี่ย เป็นเงินก้อนของลุงเลยนะ พอดีเมื่อเช้าเขามาบอกให้ผมไปหาพ่อค้าให้หน่อย พอดีผม อ่า ขายอ้อยแล้วรู้จักพ่อค้าเยอะไง เขาก็เลยให้มาติดต่อให้หน่อย จะตัดขาย ลุงก็อยากขาย ลุงก็บอกกลัวฝนลมฝนมาแล้วมันล้มนะครับ ผมก็เลยจัดให้อย่างงามๆเลยครับ ตีราคาไปแล้วครับ กำลังจะตัดครับ ตกลงกับพ่อค้าไปเรียบร้อยครับ สิบสองก็สี่บาทนะครับ นี่ครับ ความตั้งใจฮะ ลุงตั้งใจจะปลูกให้ดูสวยๆนะฮะ แต่กลับมาขายได้ ยอมรับเลยครับ นะฮะนี่อ้อยเจ็ดเดือนนะครับเนี่ย อ้อยเจ็ดเดือนนะ อ้อยเจ็ดเดือนน้ำสวยมากครับ ผมก็ลืมเอาน้ำให้พี่ๆดู น้ำสวยมากครับ เขียว เขียวออกเข้มๆเลยครับ ลำดูดูเพื่อนๆดูข้อยาวบึดเลยนะ ลุงก็ไม่ค่อยเล่นรดน้ำหรอก เพราะว่าเขาไม่ไหวไง ตาพายเครื่องก็จะไม่ไหวแล้วอ่ะ ดูดิ อ้อยสวยมาก ลำเนียนมากครับ ไม่มีหนอนครับ ยาไม่ได้ฉีด เอาผมงง เอาดิ หนอนไม่มีเลยครับเพื่อนๆ และลำแบบ โอ้โห ผมชอบมากอะนะครับ ดูดูลำ เพื่อนๆดูลำนี่ ดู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 นี่ เห็นไหม ลำใหญ่มาก เนี่ยลำเนี้ยนะ ต้องมีถึงเก้าสิบขวดอะ เก้าขวดสิบขวดนะครับ ลำใหญ่มาก โอ้โห สุดยอดครับ นับถือแกเลยฮะ เงินก้อนของแกฮะ เอาไว้ใช้ฮะ สองคนตายายนะฮะ ยอมรับเลยครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ